เซฟแซบกระมังดำ วันนี้เสนอจัดเข้าไป ต้อง ร้อย แต่งกันดี เดี๋ยวจะแย่งกัน โอ้โห เอาเอามาขัดก่อนครับนี่ ดำเหลือเกิน วันนี้จะทำคลิปวิดีโอให้อาหารสุนัขสักหน่อย เออน้องหมา ไปเอาข้าวลงครัว ที่เหลือมาได้หน่อยนึง ดำมากดำมากดู ขัดให้มันสะอาดสักหน่อยดู ดำเกิน ไม่ได้ผมถ้าดำๆแบบนี้ ไม่ผ่าน กินไม่ลง ว่าจะทำคลิปสั้น ตัดสินใจ ทำวิดีโอยาวดีกว่าครับทุกคน อืม เอา เอา พอสะอาดสักหน่อย โอ้ เอา อะไรเข้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อายุพันปีเนี่ย เอานี่ ผงซักฟอก อืม มันดำ โอ้ โดนเล็บโดนมือ หมุนก่อน หมุนกับทรายของเราเป็นทราย อืม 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 สกปรกสกปรกผมไม่ค่อยชอบนะครับทุกคน ดูไหม ถึงจะเป็นข้างหลังมันก็ดูแบบไม่ค่อยสวยอ่ะ เออ โอ้ นี่พอได้อยู่ เออ ไหนเข้ม นี่พอได้อยู่ ด้วย เออ เอา ลองดูดิ เออ ดีกว่าเดิมอยู่นะ ดีกว่าเดิมอยู่ อ่ะ สักรอบสักรอบ เอาสักรอบสักรอบ อันนี้รอบสอง เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ เอานี้ รอบสองรอบสอง รอบสอง เอา เอารอบสองรอบสอง ว่ากันไป โอเค โอเค ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว มา โอเค เอาแนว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  มาทุกคน เซฟแสบกระมังดำ วันนี้เสนอ ข้าวคลุก ผัดไข่ ใส่อาหารกระป๋อง มาเริ่มกันเลย มาฮ่าฮ่า เฮ้ย เฮ้ย ห้อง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  มามา มานี่เลย ยัดเข้าไป โอ้ง หนึ่งอัน โอ้ยอันนี้มีน้ำอันนี้มีน้ำ มีน้ำ โอ้โห ยัดเข้าไป ต้อง ร้อย อ่า อันนี้เอารอตาเราใจเอาให้ดมเล่น โอ้ย โอ้ยอ่ะ ไม่ทันใจไอ้ตัวนี้ เสพแสบกระมังดำ จ่าชาติทหารพราน ข้าวคลุกผัดไข่ ใส่ผักกาดขาว โรยหน้าด้วย อาหารกระป๋อง ห้องห้องห้อง อืมพร้อมเสิร์ฟแล้วทีนี้ ว้าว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  เขาจะว่าผมบ้าหรือเปล่าเนี่ย มามามา มีมากกินมากมีน้อยกินน้อยนะครับทุกคน เนี่ย ผมไปแบ่งจากโรงครัวมาเนี่ยข้าวเย็นเหลือตอนเช้าเนี่ย มา พร้อมเสิร์ฟ ยาว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้หนู มา อ่ะพร้อมเสิร์ฟ โอ้ยโรยหน้า ปับปับปับ แต่งดีๆแต่งดีๆ เดี๋ยวจะแย่งกัน โอ้โห หนึ่งจานเดี๋ยวไอ้ยาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอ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 คอยคอย คอยยาวคอย คอย คอยยาวคอย คอยยาวคอยสอง รถไฟปูนปูน สาม สะอาดครับสะอาดเชิญได้ สี่ เฮ้ยเฮ้ย เอา หนึ่ง เอาสอง เอาสาม เอาด้านหลังด้านหลัง เอาสี่เอาไปเลยหนูไปกิน มามามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยสงสารสงสารเอามามา เอา โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห เอาหนูหนูเอา โอ้ยเดี๋ยวนี่นี่นี่มากินตรงนี้นะนี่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  อ่าแย่งกันนี่มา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 ไอ้หนูไอ้หนู มา โอ้ น้องๆกินกันใหญ่เลยนะครับทุกคน มีมากกินมากมีน้อยกินน้อย มามากินไปกินไป มา ใจเย็นใจเย็นไอ้หนูใจเย็นใจเย็น อืม โอเค ฝากติดตามคลิปบ้าๆบอของจ่าชาติด้วยนะครับ เซฟแซบกระมังดำสวัสดีครับ